สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์จ๋ากันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมบ้าน Suzuki Automobile สาขาพัฒนาการค่ะ วันนี้นะคะจ๋าจะมารีวิวรถ Suzuki CARRY ที่ทำในรูปแบบของรถ Foodtruck นะคะ อย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ทำเป็นรถสีเขียวแบบไมโลนะคะ แล้วก็ตัวตู้นะคะสามารถเปิดปีกนกได้ทั้งหมด 2 ปีกนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีเปิดปีกขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นประตูทางเข้าค่ะ แล้วก็อย่างเคาน์เตอร์ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นรูปแบบที่ลูกค้าออกแบบเองนะคะ สามารถเลื่อนมาด้านหน้าได้ค่ะ แล้วก็เวลาจะเก็บนะคะ ลูกค้าก็เลื่อนเก็บเข้าไปด้านใน แล้วก็พับตัวนี้นะคะ แล้วก็ปิดที่ตรงนี้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวฝาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝาเดิมของรถ Carry อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะคะ อย่างตัวด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็พับลงมาเป็นเคาน์เตอร์วางของนะคะ วางน้ำไว้สำหรับลูกค้าทานน้ำตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ มีไฟเปิดให้ด้านบนนะคะ แล้วก็อย่างภายในนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของนะคะ มีตัวปลั๊กไฟให้นะคะ มีพัดลมให้ค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปชมเคาน์เตอร์ด้านนี้กันนะคะ อย่างเคาน์เตอร์ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่รับลูกค้าในการขายน้ำนะคะ สามารถวางของตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็มีไฟนะคะสปอตไลท์ตรงด้านบนให้ด้วยค่ะ ก็มีตัวที่วางหน้าจอทีวีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ Carry นะคะ Foodtruck ที่ทำในรูปแบบนี้นะคะ หรืออยากได้แบบไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0800692508 ค่ะ ก็เซลล์จ๋าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย